โก๊ะตี๋ได้ฤกษ์แต่งงาน ดีใจสรยุทธแขกคนพิเศษร่วมงาน ยันไม่เลื่อนแน่นอน สำหรับตลกชื่อดังโก๊ะตี๋อารามบอย และน้องกวางแฟนสาวนอกวงการ ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี และมีแพลนวิวาห์กัน แต่ที่ติดสถานการณ์โควิด-19 ระบาดทำให้ต้องเลื่อนงานออกไปล่าสุดโก๊ะตี๋ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่า ตอนนี้มีข่าวดีมาบอกว่าได้ฤกษ์แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าดีใจมากที่แขกคนสำคัญในงาน อย่างสรยุทธ สุทัศนจินดาก็จะได้มาร่วมงานด้วยโก๊ะตี๋เผยว่างานแต่งก็อย่างที่หนูบอกว่าหนูรอ คือในชีวิตหนูมีคนสำคัญไม่กี่คน ผู้มีพระคุณคนนั้นก็คืออาต๋อยไตรภพและพี่ยุทธสรยุทธที่แพลนไว้เลยก็คือจัดวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ เพราะเป็นวันที่หนูคบกับน้องกวางมาตอนนี้ก็ครบ 7 ปี ไม่เลื่อนแล้วครับ อย่างที่หนูบอกว่าหนูรอคนสำคัญในชีวิตหนูที่อยากจะให้เขามาอยู่ในวันสำคัญในชีวิตหนูครับถามว่าตอนนี้เตรียมงานไปถึงไหนแล้ว คือตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมงานอะไรเลยครับ งานของหนูจะจัดแบบในสวน ก็จะมีของกินจากครัวคุณต๋อย มีของคาวของหวานที่ทุกคนมากินกันได้ มาสนุกสนานกัน ก็จะเชิญแขกทุกคนที่เคยทำงานด้วยกัน ที่รู้จักกันกับหนูครับ และจริงๆแล้วที่ต้องเลื่อนมา เพราะเราแต่งครั้งเดียวในชีวิต เราก็อยากจะเชิญชวนคนเยอะๆ แต่ถ้าคนมาเยอะๆ แล้วถ้าเกิดมีใครติดโควิดจากงานหนูเนี่ย บรรลัยเลยนะมันจะกลายเป็นงานกล่อย หนูเลยอยากให้มันซาซาจากเหลืองกลายเป็นเขียว แล้วให้มันปลอดภัยจริงๆซะก่อน ถึงจะจัดงานครับ แต่ที่ดูไว้สถานที่ ตอนนี้น่าจะเป็นสโมสรกองทัพบกที่ถนนวิภาวดีครับ พี่ยุทธจะออกวันที่ 14 มีนาคมนี้ หนูไปรับแน่นอนครับ แต่ถามว่าพอออกมาพี่ยุทธจะทำงานเลยไหม อันนี้หนูก็ยังไม่รู้ เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ หนูก็ไปหาแกบ่อย แต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา ทางกรมราชทัณฑ์เขาก็มีมาตรการคัดกรองไม่ให้เข้าเลย หลังๆมาหนูได้เข้ายากมาก แต่ก็บอกผู้จัดการแกไปแล้วว่า วันที่ 14 นี้ เดี๋ยวหนูจะไปหานะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด